การีอีกอะไรหลาย ๆ ประเทศนะซึ่งคนเบลเยียมเวลาได้ยินแบบนี้นะคะคนเบลเยียมก็บอกว่าโอ้เป็นความคิดที่ดีมากงั้นเราจะยกราชวงศ์ของเบลเยียมแซกซ์โกบูร์กนี่ให้ไปเป็น กษัตริย์ของพวกคุณเลยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ไหวแล้วที่จะต้องมาจ่ายตังค์เลี้ยงดูนะคะแล้วก็ยังกินบนหัวเราอยู่ไม่หยุดนะคะคราวนี้มาดูว่า ปัญหาที่บอกว่า ให้เป็นรูปธรรมเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ในยุโรปเนี่ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันกรีซที่มีปัญหานะคะทั้งกรีซทั้งอิตาลีที่มีปัญหาเวลาที่มีการชนกันระหว่างฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาเสร็จแล้วก็รัฐบาลตกไปเนี่ยคนที่จะตั้ง คือกรีซมีปัญหาในเรื่องของการคือถ้าเป็นยุโรปทางใต้เนี่ยเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยเป็นปัญหาที่ทางยุโรปเหนือมองว่าเป็นพวกที่ไม่มีวินัยทางการเมืองมีมาเฟียมีการคอร์รัปชันมีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเป็นจุดเปราะบางมากในยุโรปนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ พวกที่พร่ำพรรณนาเนี่ยก็บอกว่าโอ้เราสูงกว่าเพราะว่าเราอยู่ในยุโรปเหนือนะคะคือไม่ว่าจะเป็นเบลเยียมฝรั่งเศสเยอรมันอะไรเงี้ยเรามีวินัยกันอะไรเงี้ยแต่การที่พูดแบบนี้นะคะก็ไปใช้จุดอ่อนของ พวกที่มีการคอร์รัปชันเนี่ยเพื่อที่จะลงทุนในเรื่องของเศรษฐกิจเช่น มีการตั้ง กองทุนนะคะที่จะไปลงทุนสร้างอสังหาริมทรัพย์นะคะในสเปนในอิตาลีในโปรตุเกสซึ่งเป็นองค์กรเป็นอะไรที่ใหญ่ใหญ่มากสุดท้ายเนี่ยก็ถอนทุนคืน เพราะบอกว่ามันไม่คุ้มทุนนะคะซึ่งเป็นการวางแผนไว้ตลอดว่าเราจะบีบเอาเงินจากแต่ละประเทศได้อย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่บิลเดอร์เบิร์กรวมกับพวกนายทุนทั้งหลายเนี่ยเขาคิดไว้ก่อนแล้วนะคะแล้วเวลาที่ถอนทุนไปคืนเนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลมันไม่ยอมจ่ายจะทำยังไงล่ะเราไปบีบธนาคารมันแล้วมันไม่ยอมจ่ายไงอ๋อจะไปยากอะไรเราก็ตั้งคนของเราให้ไปเป็นรัฐบาลให้เป็นนายกชั่วคราวสิเช่นมอนตินะคะมอนติในอิตาลีเนี่ยคนนี้ชื่อมอนติแล้วถ้าเข้าไปดูในการประชุมของบิลเดอร์เบิร์กคนนี้จะอยู่ในบิลเดอร์เบิร์กมายาวเลยนะคะเป็นที่ไว้วางใจเพราะฉะนั้นเวลามอนติเข้าไปเป็นนายกชั่วคราวก็จะต้องเป็นตามหมดว่ารัฐบาลจะต้องจ่ายเงินเข้าไปใน ธนาคารนะเพื่อธนาคารจะได้ใช้คืนทุนกับผู้ที่ลงทุนนี่ก็คือการวางแผนคุมทั้งหมดนะไม่ใช่แต่มอนติอย่างเดียวนะคะที่เป็นตัวสำคัญนะคะยังมีที่ กรีซอีกเขาก็ตั้งคนของเขาไปแล้ว IMF เองคนที่จะต้องเป็น IMF เนี่ยก็ต้องเข้าประชุมกับบิลเดอร์เบิร์กนะคะและเป็นใครตอนนี้เป็นคริสเตียนใช่ไหมคะแต่ก่อนนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนั่นก็เหมือนกันใครที่จะขึ้นไปเนี่ยอันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะข้อสังเกตที่เด่นชัดไม่มีใครจะมาบอกนะแหมคุณก็พูดไปแค่นี้เองเขาตั้งมาอาจจะเป็นบังเอิญมันไม่บังเอิญนะคะจอร์จโซรอสยังเข้ามาอยู่ในนี้เลยคุณว่าบังเอิญเหรอคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเขาได้ตั้งแล้วเพื่อที่จะควบคุมว่าประเทศนี้ถ้าสมมุติว่ามันไม่ยอมจ่ายหนี้เราก็ส่งคนของเราไปบีบเพื่อ เข้าไปอยู่ในอำนาจเช่นมอนติในอิตาลีเช่นอะไรนะคะที่กรีซก็ว่ากันไป มีชื่ออย่างเต็มที่ค่ะเข้าไปดูในข่าวนี้ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการควบคุมทุนโลกาภิวัตน์ ฮัลโหลค่ะ พูดเร็วไปเหรอคะ
ชัดเจนครับกำลังสนุกเลยครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการ
นะครับฟังนะ
ค่ะ คือเงินทุนทุกประเภทนะคะก็จะเป็นกลุ่มพวกนี้กลุ่มองค์กรลับที่กินลับๆไม่เผยตัวละค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าอย่างในเรื่องของยุโรปตอนนี้เนี่ย trade ไอ้ free trade ที่สหรัฐอยากจะมาเปิดตลาด ฟรีนะคะคือคุณมีเนื้อก็ใช่แต่คุณต้องเอาเนื้อโค เนื้อวัวเนื้ออะไรของเขาเนี่ยจากสหรัฐซึ่งแช่ ไอ้น้ำยาฆ่าเรียกว่าอะไรคลอรีนนะคะ คนที่บอกไม่กินนะคะ PSM กินไหมคะเนื้อที่เยอรมันแช่คลอรีน PSM จะกินปะคะ คนยุโรปไม่กินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ free trade ทำเนี่ยก็คือจะมาบังคับการเปิดตลาด เดนมาร์กทำอะไรคะเดนมาร์กทำนมทำหมูทำเนื้อทำอะไรเงี้ยก็จะโดนตีตลาดก็จะโดนทุบตลาดอย่างที่เคยเป็นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการตลาดพวกนี้คุมหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ free trade เนี่ยสหรัฐก็อยากจะรู้ว่ารัฐบาลทาง EU นี่คิดอะไรบ้างเมื่อมีการตั้งEU นะคะกำลังสร้างตึกก็มีการเอาไมโครโฟนเนี่ยนะคะเอาอะไรเรียกว่าเป็น spy เนี่ยเครื่องมือที่ดักฟัง ไปใส่ไว้ในทุกที่ที่มีการประชุมเพื่อที่จะรู้ว่า ผู้นำของ EU คิดอะไรในเรื่อง free trade เขาจะได้ถ้าผู้นำบอกว่าเอ้ยเราจะพูดเรื่องนี้นะเรื่องเนื้อของเขาเนี่ยที่แช่ฟอร์มาลีนแช่คลอรีนบ้างแช่อะไรเงี้ยทางสหรัฐก็จะบอกว่าเรามีการวิจัยอย่างนั้นอย่างนี้คือจะมีการรู้ก่อนแล้วก็จะรู้ว่าจะมาต่อรองมาทำ negotiate กับทางของ ยุโรปอย่างไรนะคะตรงนี้ก็ไปจนถึงขั้นที่สหรัฐอยากจะรู้ว่า นายกของ PSM นะคะที่เยอรมันชื่ออะไรนะคะ เมเกลนะคะคิดอะไรบ้างก็มีการดักฟัง นะคะดักฟังโทรศัพท์ดักฟังโทรศัพท์ของคนที่อยู่รอบข้างดักฟังโทรศัพท์ของทุกประเทศรวมทั้งของเบลเยียมด้วยนะคะในการนี้ ป้าเขาโมโหมากนะคะพยายามที่จะบอกว่าหยุดได้ไหมหยุดได้ไหมคุณหยุดได้หรือเปล่าก็ไม่มีการหยุดล่าสุดก็มีการอัปเปหิใช่ไหมคะเนรเทศคนที่เป็นคนเยอรมันที่เป็นสายลับของ สหรัฐเนี่ยออกนอกประเทศไปแล้วเห็นว่าต่อไปนี้คงจะไม่ใช้พิมพ์ดีดเครื่องไฟฟ้าหรือว่าคอมพิวเตอร์แล้วจะใช้กลับมาใช้พิมพ์ดีดต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนี่ยเพื่อเป็นการแก้ปัญหาเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงนะคะอันนี้หมายถึงว่ารัฐเนี่ยไม่มีอำนาจพอ ทั้งยุโรปเลยค่ะคำสั่งจะมาจากใครมาจากทรอยกาอันนี้ไม่ใช่ทรอยกาสมัยโบราณนะเป็นทรอยกาสมัยใหม่อันนี้เป็นอิซาเบลรองประธานEU นะคะ Parliament นะคะสภา EU ที่พูดถึงทรอยกานี้ทรอยกานี้ก็ได้แก่อะไรคะ IMF ธนาคารกลางของยุโรปนะคะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ Commission EU คือเป็นที่ปรึกษาไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเชี่ยวชาญทั้งหมดและเชี่ยวชาญเศรษฐกิจการเมืองการสังคมอะไรก็ว่ากันไปแต่จะมาแนะนำว่าคุณต้องรัดเข็มขัดคุณต้องทำอย่างนั้นคุณต้องทำอย่างนี้ก็พากันรัดเข็มขัดหน้าเขียวกันนะคะซึ่งแทนที่ในกรณีวิกฤตการเงินในยุโรปแทนที่จะมีการพักหนี้ประเทศที่เขาเรียกว่า PIGS นะคะคือเป็นการดูถูกมากดูถูก PIGS คือ PIGS ก็เริ่มด้วยโปรตุเกสนะคะ I ก็คืออิตาลีไอร์แลนด์แล้วก็ไอร์แลนด์ด้วยนะคะแล้วก็ตัว G ก็คือกรีซนะคะ พวกเหล่านี้นะคะโดนพวกนี้บอกว่าS ก็คือสเปนนะคะบอกว่าพวกนี้ไร้วินัยทางการเมืองจะต้องรัดเข็มขัดรัดเข็มขัดรัดเข็มขัดอย่างเดียวนะคะในการรัดเข็มขัดในการดึงทุนออกไปเนี่ย ก็จะทำให้ประเทศเนี่ยไม่มีการพัฒนาในเรื่องเศรษฐกิจประชาชนตกงาน ประชาชนที่เป็นหนุ่มสาวนะคะ25-35 ปีเนี่ยที่ซื้อบ้านโดนไล่ออกจากงานเพราะว่าต้องรัดเข็มขัดไม่รัดเข็มขัดไม่ได้เพราะว่าบริษัทเราโตเกินไปคุณไม่สำคัญคุณก็ออกไปจาก20คนที่จะต้องทำงานให้เหลือแค่10คนอย่างเงี้ยนะคะการ ถูกปลดออกจากงานก็ทำให้เป็นวิกฤตของทั้งสเปนโปรตุเกสอิตาลีที่มีการประท้วงถึงกับเผาถึงกับอะไรถึงขนาดนั้นนะคะอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าประชาชนเนี่ยโดนบีบโดนกดขี่โดนแล้วก็ไม่ใช่จากรัฐของตัวเองฮะเป็นคำสั่งมาจาก EU Commission เป็นคำสั่งมาจาก IMF เป็นคำสั่งจาก Troika คืออีกตัวหนึ่งก็คือธนาคารกลางของยุโรปซึ่งมีการวางแผนไว้แล้วว่าจะไปตีประเทศอย่างไรนะประเทศต่างๆนี่อย่างไรถ้าสมมติเมื่อก่อนไม่รวมเป็นยุโรปใช่ไหมคะไม่รวมเป็น EU อยากถามว่าจะมาตีเบลเยียมเนี่ยคุณจะตีด้วยวิธีไหนเพราะเบลเยียมก็เป็นสสกับประชาชนนี้ยึดโยงกันสสบอกว่าเราจะไม่รัดเข็มขัดเพราะว่าประชาชนบอกว่ารัดเข็มขัดมันมากเกินไปเราควรจะพักหนี้นะเราควรจะเป็นอย่างนี้นี้สสก็ต้องฟังประชาชนแต่นี่คำสั่งมาจาก Commission EU มาจาก IMF มาจากCentral Bank ของยุโรปนี่นะคะธนาคารกลางของยุโรปที่เป็นทรอยกาที่ดึงเราซึ่งพวกทั้ง3คนนี้ก็รับคำสั่งมาจากใครมาจากพวกข้างนอกนั่นก็คือองค์กรต่างๆที่ควบคุมที่บริหารที่จัดการทุนโลกาภิวัตน์ทั้งหลายแหล่นะคะไม่ใช่แค่จะกินแค่เงินหรือว่าอะไรเท่านั้นนะคะกินแบบรวบยอดหมดเลยทั้งหลายหลายๆประเทศกินได้พร้อมกันตกพร้อมกันได้หมดเลยอย่างเช่นกรีซอย่างเช่นโปรตุเกสสเปนอิตาลีไอร์แลนด์ทั้งหลายแหล่เนี่ยตกเพราะแบบนี้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ ผ่านมาทั้งหมดนี้นะคะจะบอกว่าประชาชนเนี่ยก็ คือความจริงนะคะถ้าไปถามว่าประชาชนต้องการอะไรประชาชนต้องการแค่กินดีอยู่ดีแล้วก็ประชาชนต้องการแค่ลูกเนี่ยไม่ต้องมา กระเสือกกระสนเหมือนตัวเองแค่นั้นก็พอแต่จะถามว่าประชาชนต้องการเข้าไปถึงขนาดที่จะไปเป็นส่วนร่วมของ บริษัทและแรงงานเนี่ยจะไปถึงขนาดที่ประชาชนไม่ต้องการถึงขนาดนั้นนะคะประชาชนต้องการแค่นี้เพราะฉะนั้นการกระตุ้นให้ประชาชนบอกว่าลุกขึ้นมาสิเขากินบนหัวอยู่นะเขากำลัง ทำลายคุณโดยคำสั่งมาจากองค์กรต่างๆที่ควบคุม ทุนนิยมโลกาภิวัตน์ต่างๆเนี่ยประชาชนก็ยังเหมือนเป็นอัมพาตที่ยังไม่ลุกนะคะแล้วอย่างที่ประเทศไทยบอกว่าอ๋ออย่าไปสนอย่าไปบอกว่าเอาอะไรนะคะเอาผลประโยชน์มาล่อให้ประชาชนเดี๋ยวประชาชนจะไม่มีอะไรนะคะความตระหนักในด้านประชาธิปไตยเนี่ยอันนี้ดิฉันมีความรู้สึกว่า มันอะไรกันในยุโรปนะคะแค่นี้นะคะแค่ประชาชนต้องการกินดีอยู่ดีเราได้รับสวัสดิการเราไม่ไปไกลกว่านั้นเพราะว่าประชาชนนี่รักสบายนะไม่คิดว่าจะต้องไปโอ้เป็นขึ้นไปขนาดที่จะไปควบคุมว่าเราจะต้องได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะในเราเป็นหุ้นส่วนของบริษัทคุณลงทุนก็ช่างแต่เราเป็นหุ้นส่วนของบริษัทเราจะต้องได้รับกำไรจากคุณ 25% แบ่งมาอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยประชาชนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าในสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมัน คือของคนไทยบอกว่าเอาประชาธิปไตยก็พออย่าไปบอกว่าผลประโยชน์อันนี้ไม่ได้นะคะยุโรปนี่ไม่ได้เลยเมื่อใดที่คุณมาตีกระเป๋าของเรา หมายถึงสวัสดิการนะคะกระเป๋าของเราก็คือสวัสดิการ ประชาชนคนแก่จะต้องได้เงินเพิ่มเท่านี้นะคะแล้วก็นักศึกษาที่จบมาเนี่ยนะคะในช่วงหาเงินในช่วงหางานทำเนี่ยที่จะจบในปี15เนี่ยจะต้องมีทุนให้เขาที่จะอยู่ได้หมายถึงค่าครองชีพที่จะอยู่ได้จะเป็น700ยูโรจะเป็น500ยูโรอะไรก็ช่างก็ควรจะมีแต่ปรากฏว่ามีการตีกระเป๋าพวกเราคือต่อไปนี้เราจะตัดแล้วนะคำสั่งมาจากใครอ้าวคุณไม่รู้เหรอเราต้องรัดเข็มขัดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงไหนเราตัดได้เราก็ต้องตัดตรงนี้ถ้าคุณมาตัดตรงนี้นะคะประชาชนไม่สนแล้วค่ะประชาธิปไตยอะไรของคุณที่พวกคุณ พร่ำพรรณนากันประชาชนสนใจว่าเราจะมีเงินกินยังไงและค่าน้ำมันที่จะขับรถไปส่งลูกนี่ยังไงถ้าคุณมาตีอย่างนี้ก็จะต้องมีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นในสิ่งที่คนไทยพูดถึงว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยและประชาธิปไตยมันคืออะไรล่ะคะของยุโรปประชาธิปไตยเราก็แสดงสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคแต่เราก็โดนขูดรีดภาษีนะคะอย่างเบลเยียมถ้าคุณมีเงินเดือน 30% นะคะ จะต้องจ่ายภาษีนะคะในเงินเดือนคุณตั้งแต่ 1,000 จนถึง 1,500 30% คุณต้องจ่ายภาษีแล้ว 35% เนี่ยถ้าคุณเกิน 2,000 คุณจะต้องจ่ายเป็น 40% 50% ถ้าคุณมีเงินเดือนถึง 50,000 10,000 ถึง 50,000 ยูโรเนี่ยคุณจะต้องเสียภาษี 50% ให้กับรัฐนะคะตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุนนิยมไม่ฉลาดมาก คืออ้าวยูอยากมีสวัสดิการใช่ไหมโอเค คุณก็เก็บเอาภาษีของพวกคุณเนี่ยมาใช้กับพวกคุณเองแต่ว่าอย่างที่ของเราเป็น ในทุนใหญ่เนี่ยที่เราไปดูดเอาน้ำมันของประเทศต่างๆเนี่ยคุณก็ไม่ต้องมารู้นะว่าเราดูดไปเนี่ยเราได้เท่าไหร่ คุณก็จะได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นในบางประเทศเช่นอังกฤษก็จะบอกว่าเอ๊ะคนเรานี่นะเราทำงานแทบตายเราก็เป็นแบบแรงงานเนี่ยทำงานแทบตายไอ้พวกเพื่อนที่ไม่ทำงานเนี่ยดันมากินบนหัวเราก็จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่รัฐมากินบนหัวเราเป็นเพื่อนเราเองกินบนหัวเรานี่คือการสร้างความแตกแยกในทางความคิดว่าประชาชนนี่เองที่เป็นปลิงดูดเลือดกันซึ่งจริงๆไม่ใช่คนที่รวยนะคะอย่างในเบลเยียมหรือว่าอย่างใน ฝรั่งเศสลอรีอัลเนี่ยได้เท่าไหร่ ลอรีอัลนี่กำไรเท่าไหร่ไอ้ที่บอกนี่เท่านี้นะไอ้ที่ไม่บอกนี่ขนาดไหนที่กำไรของเขาขณะที่บอกว่าเอาภาษี 75% เนี่ยเขายังเหลือเยอะเยอะมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในยุโรปตอนนี้ก็คือกลุ่มทุนที่บังคับแล้วก็ สั่งนะคะจากข้างนอกเนี่ยเพื่อที่จะให้รัฐเนี่ยทำตามทั้ง 27 ประเทศเนี่ยทั้ง 27 ประเทศเนี่ยรัฐมีอำนาจน้อยมากคุณจะไปเลือกตั้งมาคุณก็เชิญเลยเชิญเลือกตั้งยินดีด้วยมีการเลือกตั้งแต่หลังเลือกตั้งมาคำที่คุณสัญญาไว้กับประชาชนคุณไม่สามารถเอามาใช้ได้เพราะคุณจะต้องรับคำสั่งจาก EU Commission คุณต้องรัดเข็มขัด ประเทศไหนที่มี อยู่ในองค์กรของ EU เนี่ยก็จะต้องทำแบบเดียวกันจนกระทั่งฝ่ายขวาที่เป็นชาตินิยมเนี่ยไม่พอใจนะคะอย่างเช่นของฝรั่งเศสเนี่ยก็จะเป็น nationalist ที่บอกว่ามันได้ยังไงเราคือฝรั่งเศสทำไมจะต้องรับ คำสั่งมารัดเข็มขัดหรืออะไรเงี้ยจาก EU Commission เท่านั้นจาก IMF เท่านั้นจากธนาคารโลกธนาคารกลางของยุโรปเท่านั้นก็ทำให้เสียงของฝ่าย nationalist เนี่ยขึ้นมาแต่สุดท้ายก็ไปรวมหัวกันกินนั่นเหมือนเดิมนะคะซึ่งฝ่ายซ้ายนี่ก็ ค่อนข้างจะทำงานลำบากในช่วงนี้เพราะว่าอธิบายอะไรก็ลำบากนะคะฝ่ายซ้ายของฝรั่งเศสก็ตกลงฝ่ายขวาของเบลเยียมก็ขึ้นนะคะขึ้นแล้วก็เดนมาร์กก็ขึ้นเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นในช่วงหาเสียงเท่านั้นเองพอหลังจากหาเสียงก็รับนโยบายของEU Commission ซึ่งมาจากกลุ่มองค์กรลับหลายๆอันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นBilderberg นะคะ Trilateral หรือว่าอะไรต่อมีอะไรเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าคำว่าโลกาภิวัตน์ทุนเสรีทุนเสรีที่คุณพูดมันไม่ได้เสรีสำหรับความคิดของดิฉันนะคะแต่ว่าท่านผู้ฟังก็จะต้องใช้วิจารณญาณนะคะว่ามันเสรีจริงไหมทุนเสรีทุนเสรีที่คุณว่ามันจริงไหมขนาดคุณทุนบอกว่าคุณทุนเสรีอเมริกานี่เสรีโอ้ยเสรีมากนะเสรี